คอนโดใกล้สนามบินดอนเมืองนั่งรถไฟฟ้า แค่ 5 สถานี
โดยแค่นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพู 3 สถานี แล้วก็สายสีแดงต่ออีก 2 สถานีก็ถึงสนามบินดอนเมืองแล้ว
กับโครงการลุมพินีคอนโดทาวน์รามอินทราหลักสี่คอนโดห้องสวยแต่งครบที่มาในรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โซนครัวและ 1 โซนนั่งเล่น มาในขนาดที่กำลังดีขนาด 28 ตารางเมตร เขาตกแต่งงานผนังมาให้อย่างดี สวยเหมือนอยู่โรงแรม 5 ดาวเลย ใช้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง K Concept หมอนนิ่มสบายด้วย Index Living Mall อย่างโซฟาและก็ตู้ โซนห้องนอนแยกเพิ่มความเป็นส่วนตัว โซนครัวมีทั้งซิงค์และก็ตู้เก็บของ พื้นที่ตรงนี้สามารถวางตู้เย็นได้ด้วย โซนระเบียงกว้าง ติดตาข่ายกันนกให้แล้วเรียบร้อย ห้องน้ำด้านในมีสุขภัณฑ์ให้ครบ และก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ฟรี1เครื่อง อยากได้คอนโดที่เดินทางง่ายแต่งสวยแบบนี้รีบทักเลย